วันนี้ป้าจะแกงส้มดอกแค จะว่าผักรวมก็ได้นะ เพราะป้าใส่ถั่วฝักยาวด้วย ใส่ผักกาดขาวนิดหน่อย กุ้งสดตามแต่จ้ะ มากน้อย พริกแกงป้าวันนี้ป้า ไม่ได้มีพริก พริกแห้งเม็ดใหญ่ป้าใช้พริกแห้ง พริกจินดาแห้งเนาะ มากน้อยก็ตามชอบนะ เครื่องแกงป้าเดี๋ยวป้าลงไว้ใต้คลิปเนาะ ที่ว่าจะใส่อะไรบ้างลงไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางเนาะ เดี๋ยวดูป้าปรุงลงหม้อเลยนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำกันจ้า ละลายน้ำแกงจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะละลายน้ำแกง เดี๋ยวขอล้างนะล้างครกหน่อย ครกนี่ไม่ได้ต้องล้าง อร่อยตรงตูดครกนี่แหละ ที่เขาไม่ทิ้งน้ำก้นครกเพราะอะไรรู้ไหม คนโบราณน่ะ เขาบอกว่าเครื่องมันจะได้ไม่ขาด ก็ต้องล้างใส่ไป แล้วจะบอกว่าอร่อยตรงตูดครก เอาจ้าใส่ น้ำล้างครกใส่ไปแล้ว ก็ตามด้วยผักจ้า เดี๋ยวขอใส่เกลือก่อน เกลือจ้า ใส่เกลือลงไปก่อน1 ช้อน น้ำชานะ เดี๋ยวว่าจะรอให้น้ำแกงเดือดก่อน ให้เขา เข้าน้ำเข้าเนื้อกันก่อน จ้าดอกแคจ้า หน้านี้ต้องกินแกงดอกแคนะ เพราะว่า มันปลายฝนต้นหนาวเนาะ คนโบราณเขาจะกินแกงตามฤดูกาลเนาะ ดอกแคเนี่ยช่วยเรื่องไข้หัวลม เรากินแล้วเราจะไม่เป็นไข้หัวลมไง จะแกงดอกแคอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ป้าอยากกินผักหลายอย่างป้าก็เลยใส่ ถั่วฝักยาวลงไปด้วย ถ้ายังไม่ใส่ก็ได้ จะแกงดอกแคอย่างเดียวก็ได้ จ้า กดให้เขาจมหน่อย ตายนึ่ง ดอกแคนี่ตอนทำป้าไม่ได้ทำให้ดูเนาะ แกะเอาไส้เขาออก ว่าไส้เขาเนี่ยจะออกคืนๆ จะขมอ่ะขมนิดๆนะคืนๆนะ แต่เขาจะไม่ค่อยกินไงคนโบราณเขาจะเอาออกนะเขาจะไม่ค่อยกินไส้กัน เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็จะใส่ถั่วต่อเพราะว่า เดี๋ยวจะ ต้องเดือดเดี๋ยวถั่วเราจะตายนึ่ง ก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลย ช้อนหนึ่งจ้ะ ที่ป้าถ้าพี่ป้าเนี่ยป้ารู้นะว่าช้อนหนึ่ง ถ้าไม่มั่นใจก็ช้อนตวงนะ เราขอเดือดก่อน น้ำแกงป้าไม่แดงนะ แต่ไม่แดงแต่อร่อยนะเพราะว่าป้าใช้พริกขี้หนูแห้งจ้ะ ถ้าเราใช้พริก แห้งเม็ดใหญ่ๆอ่ะเขาได้สีสันนะ แต่ความอร่อยนะป้าว่าพริกแห้งเม็ดเล็กเนี่ยอร่อยกว่า แต่เขาจะเผ็ดเท่านั้นเอง จะเผ็ดแรง ใส่ถั่วฝักยาวจ้า เดี๋ยวเคลียร์หน่อย ใส่ลงไปตรงกลาง ผักนี่เราแช่น้ำตั้ง5 นาที 10 นาทีก็ได้นะ ใส่เกลือลงไปหน่อย ไล่สารพิษตกค้าง เดี๋ยวผักกาดอีกอย่างก็จะใส่ที่หลังผักกาดก็สุกง่าย ไอ้ที่สุกยากใส่ลงไปก่อน แกะถุงน้ำตาลก่อนนะ ไอเสียงที่ดังแก่ๆเนี่ยป้าจะแกะถุงน้ำตาล น้ำตาลเพิ่งซื้อมาไม่ได้เอาใส่โหล ตาลปี๊บจ้ะ เอาจะช้อนโต๊ะหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะหวานเกิน นะนี่น้ำตาลป้า ค่อยๆปรุง ตามด้วยผงปรุงจ้ะ ผงปรุงจ้ะ เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วต้องขูดหน่อย ช้อนจ้ะ ป้าจะใส่ช้อนครึ่งนะ ช้อนกับอีกหน่อยปลายช้อน เพราะน้ำเยอะ ถ้าใครไม่กินพวกผง พวกนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ โบราณเขาก็ไม่ใส่หรอกเพราะเขาไม่มีสมัยก่อน น่ากินมั้ยเนี่ย ใส่ผักกาดจ้ะ ทำไม่ยากหรอกยากตอนเตรียมของเนี่ยจะช้าตอนเตรียมของเนี่ยแหละ กินพวกนี้มันดีต่อสุขภาพนะ เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรนะ แล้วก็ผักก็เยอะด้วย เครื่องแกงก็มีทั้งพริกมีทั้งหอมมีทั้งกระชาย จะใส่กุ้งจ้ะ กุ้งป้าเยอะอยู่นะเนี่ย ค่อยใส่จ้ะ กุ้งมีน้ำ กดลงไปให้จม อย่าคนนะใช้กดนะ เพราะกลิ่นกุ้งเขากลิ่นแรง ถ้าเราไปคนเขา มันก็ยังไม่ได้โดนน้ำมันยังไม่ได้สะดุ้ง เนื้อเขายังไม่สะดุ้งเราไปคนเดี๋ยวมันจะคาว แล้วเขาเดือดดีแล้วเราค่อยคน แล้วก็ กล้องป้านะพอร้อนจะจัดวางจะจัดนานๆเขาก็จะดับนะเนี่ย เห็นนะพอเดือดดีแล้วป้าก็จะคนกลับเอาผักขึ้นมามั่ง เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำมะขาม ร้อยผักนี่มีหน่อยถ้าใส่ไปตอนนี้ผักเขาจะกรอบ ป้าจะเคี้ยวไม่ออกเพราะป้าฟันไม่ดี ถ้าคนมีฟันอ่ะกินยังไงก็ได้กรอบๆเนาะ นี่จ้ะ มะขามป้านี่ข้นคักเลยเห็นไหม เนื้อล้วนๆ ก็จะใส่สัก 2 ช้อนก่อนแล้วก็ชิม ถ้าไม่ได้แล้วเราค่อยเติม มาใส่ลงไปเดี๋ยวเปรี้ยวมากแล้วแก้ยากนะ แกงเนี่ยทุกอย่างแหละ ถ้าเขาเปรี้ยวมากเราจะแก้ไม่ตก หวานมากเราก็แก้ไม่ได้ แล้วค่อยๆปรุงใจเย็น กับข้าวต้องใจเย็นนะจ๊ะ ถ้ากระพูไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวขอชิมก่อนจ้า น้ำแกงป้าข้นนะเนี่ย สีไม่สวยแต่อร่อยนะจ๊ะ อร่อย เพราะว่า สีธรรมชาติเลยนะ พริกขี้หนูนะ ไม่ใช่พริกอะไร เห็นไหมล่ะ เขาดับไปแล้วไฟ เพราะว่าเขาร้อนเขาจะดับเห็นไหม เสร็จแล้วจ้า แกงส้มดอกแคป้า แกงส้มดอกแคกุ้งสด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือชอบช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จบคลิปแค่นี้นะ